เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์อัศดวุฒิสาคริกนะครับเป็นผู้ประกาศนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ต่อนะครับ เดิน ทะลุม่านมานึกว่าเป็นรายการขายของอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะก็ขอบพระคุณ ผู้สนับสนุนหลายๆท่านมากนะครับถ้าเผื่อว่าปีหน้ามีมากเราก็แจกกันมากกว่านี้ถ้าเรามีน้อยเราก็ค่อยๆ สนับสนุนค่อยๆช่วยเหลือกันไปนะครับ ต่อไปนี้ครับเป็นการประกาศผู้ที่ได้ รับคะแนน10 อันดับ นะครับ ใน10 อันดับนี้จะได้รับ ประกาศนียบัตร และได้รับเข็มฝีมือศรทองซึ่งเราจะยังไม่แจกในวันนี้นะครับเราจะมีกำหนดการที่จะ รับถ้วยพระราชทานแล้วก็มีกำหนดการในการรับเข็ม ภายหลังจากนี้ซึ่งจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับ ผู้ที่ได้10 อันดับแรกของขิมสายระดับมัธยมศึกษาเพลง เขมรชมจันทร์มีทั้งหมด13 คนครับ มีคะแนนเท่ากัน นะครับผมจะเชิญทั้ง13 คนขึ้นมาบนเวทีโดยที่ไม่เรียงคะแนนนะครับ ผู้ใดที่ได้รับเข็มฝีมือศรทองนะครับคนแรกเด็กหญิงกัลยากรธีรบุตรครับโรงเรียนหอวังครับ คนที่สองนางสาววิชุดาบุญอยู่โรงเรียนหอวังครับมาโรงเรียนเดียวกันนะครับ คนที่สามเด็กหญิงชนาทิพย์ปีตวัฒนกุลโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ คนที่สี่มาจากภาค ตะวันออกครับ โรงเรียนระยองวิทยาคมนางสาวชุติมนต์สานาครับ มาคนเดียวก็ดูเหงาเหงาเด็กหญิงพลายรักเสมอญาติโรงเรียนระยองพิทยาคมครับ นายพลชาเผ่าพันเจริญครับโรงเรียนโสธรวรารามวรวิหารครับ ไปแถวชานเมืองดีกว่าแถวแถวบางเขนครับเด็กหญิงละตาภาแสนสุขครับโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษานะครับ ขึ้นไปกี่คนแล้วครับ1 2 3 4 5คนนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ครับ ยืนอยู่ด้วยนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้คุณครูตรีครับทศพรทัศนะนะครับคุณครูตรีมาช่วยตีกลองให้มาช่วยจัดสถานที่ให้แล้วก็ครูตรีเคยเป็น โค้ชให้กับ นักแสดงหลายๆเรื่องเฟิงบางคอกครอกีหนังมนุษย์ก็เป็นให้และตอนนี้ก็กำลังเป็นโค้ชให้กับพระเอกของโหมโรง The Musical ด้วยนะครับเป็นคนสอนระนาดด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณตรีครับ คนต่อไปครับนางสาวธนิดาแสงโสพลครับโรงเรียนกุหลาบวิทยาครับ เข้าไปใจกลางเมืองหน่อยดีกว่าแถวปทุมวันครับนางสาวพรไพลินวานิช ธีรดิตครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ เด็กหญิงธิตยาพรหงสกุลครับโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับ ชวนเพื่อนมาด้วยอีกคนหนึ่งเด็กหญิงอรนิตศักดิ์ศรีวิทุราชครับโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับ คนสุดท้ายครับที่จะได้รับเข็มฝีมือศรทองนะครับ สำหรับพวกเราที่ยังไม่ได้ เข็มในครั้งนี้แต่ผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับที่เราจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือแม้แต่เพื่อนๆบนเวทีนี้เหมือนกันนะครับนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหลังจากการประกวดนี้ ถ้าเรายังเล่นต่อถ้าเรายังพัฒนาฝีมือต่อนั่นคือรางวัลที่สำคัญที่สุดนะครับแต่ถ้าเผื่อเราได้รางวัลใดๆแล้วหยุดเล่นไปเท่ากับว่ามันก็ไม่มีความหมายใดๆ ประกวดครั้งหน้าผู้ที่ได้รางวัลในวันนี้ก็อาจจะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลก็ได้นะครับมีความสุขกับดนตรีเยอะๆนะครับ ผู้แทนเพื่อนของเราคนสุดท้ายครับ เด็กชายสุทธิพงศ์ปิดทองโรงเรียน วัดโสธรวรารามวรวิหารครับ ครับอาการตื่นเต้นเกิดขึ้นได้นะครับ เอาล่ะทีนี้